ศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะ กองขยะมองให้ดีก็มีศิลป์ หนังตะลุงก็คือศิลปินที่เกิดจากถิ่นปู่ย่าตายายเรา สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน การแสดงที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้เรียกว่าการแสดงหนังตะลุงครับ ศิลปะโบราณโบราณของเราชาวภาคใต้ พวกเราจากชมรมเมล็ดพันธุ์บันเทิงจังหวัดสุราษฎร์ธานี น้อมให้ความบันเทิงทั้งในรูปแบบของหนังตะลุงทอล์คโชว์ครับ รูปที่ปรากฏให้เห็นอยู่ณขณะนี้ ปรากฏไปด้วยนางสุริยาพร้อมด้วยนายนุ้ยนายเท่งและก็นายโถ พวกเขาเป็นชาวบ้านครับหาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้า ฐานะค่อนข้างอยู่ในความยากจนเขามีเรื่องอะไรจะพูดคุยกันท่านผู้ชมติดตามชมในตอนนี้สิครับท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่าน
ศิลปะชาวปากใต้แล้วผมจะไขคว้าจะข้อคว้ารสนิยม แล้วไว้กับผู้ที่จมนาง ศิลปะปากใต้เคยโด่งดังท่านผู้ฟังท่านรู้ เอ้ยไล่คนเคยดูชม มีเสียงมองเสียงสับกองปีเป็นดนตรีคติสี แล้วตีประสม มีนายนั่งผู้ตาแรงแล้วแต่งการมแต่คุณชมเมืองรา จริงแล้วครูว่าช่วงนี้ก็ว่านั่งลุงเจย อนิจจาเด็กรุ่นไม่เคยมอง ว่าข้องปักใต้จะอยู่ได้ แล้วสักกี่ปีเลย ศิลปะไทยคนรุ่นไม่ชมเชยผมจะเลยเวลา ตอนนี้ว่าซาโซโกเร็วยกเด็กสาวกลาวิ ฟัง ทำนางก็ได้เรียก โอ้ทำนางก็ได้เรียกนะ แต่เตี้ยกูว่าทันทีนี่ ว่าเพื่อ ว่าแม่สีนวลแกไม่สมควรตายไอ้กูไม่เท่าเดยแต่เปรตข้างหลังกูได้รับกูเนอะ เพื่อมึงรับไม่เป็นเลยมึงรับเพื่อแล้วก็โต มึงว่ามาเลยที่ ว่าแม่สีนวลแกไม่สมควรตายว่าถอยจ้าอย่า ควรตายอันแล้ว ลูกเจ้าผามันสักเอา กาดอุ่นอยู่พนันแหละนู่นเล่พอล่วงมาเล่มั่งกระถิง วายก็เล่มั่งกับพระนั้น นมัสการกับพระอาจารย์ ตามเล่ที่พกเบียร์มามั่งไหม เพื่อรางวัลนั่งมั่งแหละ นี่มาไม่รู้เขาจ้างกี่บาทอยู่นี่กู เพื่อนี่อาจารย์ต้องตบรางวัลสักนิด หนังอีกนี่เกกาจังเร็วมาเอาเก็บที่ ให้ แลกข้าวตัวพ่อ ขอบคุณหมาครับอาจารย์ครับ เขารอยเลี้ยวพอยังไอ้ วัดไหนอาจารย์ครับ โอ้มาจากพังงาหายแล้วนะ วัดตันในบ้านโดนวัดโดไม่ให้ที่นี่เดี๋ยวท่า อาจารย์รู้อยู่ไหนอยู่โน่ โรยเป็นเละสภาวัฒนธรรมจังหวัดเราวัน นู่นเล่ผีโดมกามา โดมน้อยนั่งหนองโดมเสื้อสีม่วงนะ โอ้เป็นข้าราชการทำงานเพื่อแผ่นดิน กลางวันทำงานเพื่อประชาชนวันเย็นนะทำเพื่อเมียแล แล้วโต๊กนินทาอีตายแล้วกูเด็กเดียวคนเล่นนั่งเดี๋ยวเดินเรียรูปนั่งเคยนินทากูได้ยินพนักงานนินทา พนักงานน้อยเนี่ยแต่เดินอยู่ในงานคุณมาอ่านพอเห็นหน้านายนั่งนินทาทันที นินทาว่าเพื่อนินทาว่าซานั่งนี่เป็นตุ๊ดลาว่ามึงแล่เที่ย เคยผีเศร้าข้าชายเห็นตรงนี้ พอเห็นถึงเป็นตุ๊ดลาวแล้วเป็นตุ๊ดลาวแล้วมาหน้าก้าวก้าวหลงโขไอ้คนจับยวกหน้าว่าตุ๊ดลาวแล้ว แล้วมึงเป็นตุ๊ดจริงไหมกูไม่ได้เป็นตุ๊ด แก่ข้าวแก่ข้าวกูไม่ได้เป็นตุ๊ดแล้วเคยเป็นตุ๊ดอ่ะหัวกูดู ขาดอุ่นปืนไปแล้ว แล้วโต้พันเพื่อเห็นว่ามาหานเป็นมีปัญหาแค่ในห้องน้ำพันเพื่อเลยฮะเดี๋ยวทำให้บัตรซี่บัตรตาเรื่อง กูบอกเลยว่าถ้าไปห้องน้ำไม่ไปกับอาจารย์บุญทรง พันเพื่อแค่เดินไปแต่ทวนเช้าวัดตะนางเข้าห้องน้ำพิษเลย เข้าห้องน้ำพิษเพื่อเข้าโต๊ะห้องน้ำยิ่งเลย เศร้านั้นมาดูมาแต่ไม่ใส่เสื้อใส่แต่ส่วน เสื้อไรเหลาใส่แต่ส่วนใส่เดียวแหละโบโอ้ เสื้อใส่แต่ส่วนนะ เข้าไปในห้องน้ำคำนี้ห้องน้ำนั้นมันห้องน้ำหญิง แม่ป้านั้นไม่รู้มาแต่น้อยด่ากูทันทีด่าว่าเพื่อเข้ามาในห้องน้ำนี้ได้ยังไงอะนี่ห้องน้ำสำหรับผู้หญิงรู้ไหมไอ้ผู้ชายบ้าไอ้ผู้ชายผีทะเลไอ้ผู้ชายลามก นี่ห้องน้ำสำหรับผู้หญิงห้ามเข้ามากูเคินทำได้ไม่โตมึงทำเพื่อกูจะเคยไอ้เล่เลยกูเล่งว่าเพื่ออันนี้ก็สำหรับผู้หญิงเหมือนกันนะจ๊ะคือแล้วคือแล้ว คือแล้วนะ อย่าคือ ว่าพอล่วงหนังแล่อยู่ ขอโทษนะเนี่ยอาจารย์ให้มาเดียวรอยนึงกราบขอบพระคุณอาจารย์อวยพรบ้างเลยที่ค่อยอวยพรปลาอะไรมานี่ก็อ๋อ เล่ไม่เข้าตาเลย โคเพลงบอกไว้มั้งไงดิดูเพลงบอกไว้กันโคเลยที่ใส่เกลืองเสียงก็เลยอย่างนี้โคเบียร์ก็แล้วเขียวมาจริงๆไม่พื้อวันนี้มากันไล่คนไล่ทานนะโรกใหญ่เสียเวลามากตั้งใจเล่นทักชัวบูแต่ว่าเวลาไม่มีทันทีนายตั้งกาค่ายใส่ได้ค่ายไม่รู้คนตกเลยค่าย ก็ว่าเล่นไปเลยเล่นยาวๆไปเลย เราผมไม่โจบัดซี่กันเลย เพื่อ เล่นเท้าแต่ลังโจใจให้เคยโอนเล่ปาก นี่ผัวเล่นหน้าโจเล่นไม่ตุกทีเดียว เห็นเด็กเดียวก็มาตามเป็นครูบุญส่งตามว่าได้เมียแล้วยังอ่ะมึง ฮะ ว่าไหนนั่งมีเมียแล้วไม่นุ่งเขาตามพี่น้องแกมาอาจารย์ให้รักรอยแล้วขอบคุณมากครับ200แล้ว ต่อเช้าก็ต้องเล่นกันร้อยว่านั่งนี่เล่นเอาเบียร์พระ โอ้ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ครับครับ ครับก็ได้เป็น ครับครับขอบคุณมากครับ ครับครับ
ให้ลุงให้นั่ง
ครับ นี่พระปเนียนาไหว ผ่อนพื้นอ๋อ พอแล้วพอแล้วอาจารย์พอแล้ว
อีตบมือก็เก่ง
พระนับนุ่นศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยนี่รู้ว่านั่งลุงก็มีคุณค่า อย่าเดี๋ยวเชื้อแรงพี่น้องกับก้าวหลังตีนี่ผัวล่วงดีๆยังมา วายหมดใจกูกันพระเบี้ย <laughs> พี่ที่ไงปริติเวทเลย สวดเป็นมั่งมึงเคยบวชมั่งสวดเป็นแล้วกูถึงไม่เคยบวชนะ ลูกศิษย์มาโดมกู ลูกศิษย์มาโดม ไอ้นั่นก็ สภาวัฒนธรรมหนังอยู่ข้างหน้า เพื่อก็ไหวข้อเบียร์บ้าง ก็เพื่อเบียร์สภาวัฒนธรรมก็ไหวขาตัวเดียวกัน ใครก็ ลุงซ้ำร่าน นี่พอออกชื่อแล้วต้องไง นี่เราไม่ใช่อยากข้อนะ เพื่อ ปีนี้ได้เรียนไล่ล้านลูก เรียนลูก30นี่นะ ปีหน้าเพลงแล้วพอปีนี้โตแล้ว น้อยมึงได้เมียแล้วยังเล่าเขาถามมาได้เมียแล้วยังนั่งลุงนั้น ไม่ได้ที ที่ได้เมียต้องเล่ให้ดีไม่เชื่อมึงตามครูไว้เลยตาตามสภาวะตามจังหวัดเลย การได้เมียเขาต้องเล่ดวงเล่ชะตาไม่ใช่นึกว่าโยเอาเลย มันพลื้อเลย เอาได้เมียเขาต้องเอาวันเดือนปีเกิดเมียกับวันเดือนปีเกิดพวกมาเล่แล้วตกเศษเลยแล้วนั่นแหละเอาว่าเราแต่งกันได้ไหม โอ้ท่านประธาน ขอบคุณหมาครับท่านกิตติศักดิ์วิโรจน์ ถ้าเล่เล่เร็วนี่อายุน่าจะไม่เกิน44
ไอ้ยาเอาไปอีกร้อยหนึ่งนะ
นะ อยู่วัยรุ่นเชียบ ท่านแกมีเมียแล้วแกมีเมียแล้วแต่เราไม่มีที่ซึ่งการมีเมียต้องแลกหรือการมีเมียต้องเอาดวงพัวดวงเมียมาตั้งไม่เชื่อมึงถ้ามาจานผัวฐานแล มันพลือไม่รู้เอาเล่ว่าเมียได้ลงเศษน้อย อ๋อเมียนี่แหละว่าลงเศษน้อยเราคนชายเล่เศษเมีย อ๋อเราคนชายเล่เศษเมียมันถ้าเมียลงเศษหนึ่ง ถ้าเมียลงเศษหนึ่งอย่าเอาเด็ดขาด ใช่อะพึ่งเย้ย พึ่งเย้ยมันพลือขี้อึ้ง ตามใจไปน้อยมาน้อยอึ้งแต่ เหมือนเมียเคยอะเหมือนเมียอาจารย์ไว้นี่แหละ อ๋อเมียลูกไว้เมียครูไว้มาได้แล้ว ตามใจไปไหนแกอึ้งเพราะครูไว้แกเป็นคนล่อ อ๋อเมียอึ้ง ถ้าลงเศษซองถ้าเศษซองห้องเย้ย ห้องเย้ยมันพลือขี้เจ้าห้อง ตามใจไปน้อยมาน้อยด่าพัวแล้วด่าไม่คิดเลย อ๋อเมียเจ้าห้อง ถ้าเศษซ้ำเศษซ้ำห้ามเย้ย ตามใจสมบัติพัวสมบัติเมียมันเอาเพ อ๋อเศษซ้ำห้ามเย้ยเศษซ้ำห้ามเย้ยอย่าเอา เศษซี่ถ้าเศษซี่นี้ มึงตามครูบุตรส่งอะไรดิ เศษหนึ่งหึงเย้ยเศษสองห้องเย้ยเศษสามห้ามเย้ยเศษสี่ เศษสี่ว่าพลือพี่น้อง เศษสี่พันพลือ ในท่านาเป็นหม้อ เศษหนึ่งหึงเย้ย เศษสองห้องเย้ย เศษสามห้ามเย้ยเศษสี่ ไอ้นี่ก็ พี่เย้ย เมียเรียกกูมาโทษว่าเรือมึงเห็นพี่เย้ย เศษสี่ก็ว่าดีเย้ยให้เอาเลย แต่อย่าเล่แต่ดวงเมียด้วยเล่ดวงแม่ยายกัน สอยโอ้แม่ยายนี่ก็สำคัญถ้าแม่ยายไม่ตายพี่ต้องเล่ว่าดวงแม่ยายกับเราเข้าได้ไหม ถ้าแม่ยายตกเศษหนึ่งถ้าเศษยายตกเศษหนึ่งดึงแม่ยาย ถ้าเศษสองท้องแม่ยาย ท้องมันเพื่ออดข้าวแข็งกันไม่ได้ได้ตีได้ตบกันแน่ ถ้าเศษสามตามแม่ยายเราไม่เป็นตัวเองแม่ยายว่าผู้เราต้องว่าปนันเศษสี่ตีแม่ยายเศษห้าด่าแม่ยายเศษหกชกแม่ยายเศษเจ็ด
จบไม่ได้
เศษเจ็ดว่าพื้นแล้วครูไว้ เศษห้าด่าแม่ยายเศษหกชกแม่ยายเศษเจ็ดว่าพื้นแล้วพี่โดม ฮะ หม้อไรแกไม่รอหรอก ฮะเนอะ เอาพอแล้วนะ เพราะว่าถ้าหมากว่านี้ก็อีสัตว์จ้อแล้ว ซึ่งนี้โจมันคงไม่ได้สัตว์ซึ่งทีนี้เราทุกเอาหน้าแล้วทีนี้
จอไม่มี
เอ้าว่าโกลนสักนิดเราในท่านาลูกทิศเพลงบอกเพื่อน แนะนำตัวสักนิดที่เป็นเคยมาจากไหน ให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องท่านที่มุ่งเล่อยู่นี่ได้รู้จักนะ เอาเดี๋ยวแนะนำตัวลูกโคก่อนไหนนั่งทีหลัง เอามือทับลูกขึ้นลูกโอ้ขึ้นไว้ก็ ไปไหนมาไหนพี่น้องได้รู้จัก นี่ชื่อน้องบินนะครับเรียนปีหนึ่งอยู่อาหุ่นแล้วไม่จบที เรียนอยู่ราชภัฏสาขาได้ลูก พัฒนาชุมชนครับว่ากันนะครับพี่น้องเห็นแก่น้อยถ้าเที่ยวบิดรถโถดังๆเลยพี่น้องเอาไปล้นลงเลยครับ ควักเมื่อนั้นเสียวนะ คนต่อไปมือโมงลูกมือโมงมือโมง มือโมงโอ้ ใช่คนเดียวเท้ากลองเลยมือโมงโอ้ น้องดิวโดกับตะมานอยู่คลองน้อยพัฒนาการอะไรก็น้อง โซ่โซ่โซ่ครับเป็นหมากว่าโซ่โซ่ครับโซ่โซ่โซ่นี่ทำโซ่ เอาไปมือกลองลูกมือกลอง <laughs> น้องเคยเล่นไอ้เคยแม่นกับคนนี้น้องเคยแม่นเป็นโนรากันเป็นนั่งลุงกันเป็นมือกลองกัน เป็นเจ้าหอกันวางนี้เป็นตะพุบยิก เอามือพี่ยกมือไหว้เขาลูก นี่นั่งน้องเนยพี่น้องครับเรียนอยู่ราชภัฏปี3สาขาอุตสาหกรรมคุยควา แกหนังอยู่ข้างกูนี่ยกมือไหว้เขา ไหว้ข้างเดียวพอเดี๋ยวรุมแล้วกูพันเอาแล้ว นั่งน้องโบ๊ทครับนี่เป็นนักร้องกันครับพี่น้องไปเล่นใน YouTube ได้ครับลูกศิษย์นั่งเดียวครับเพลงอะไรก็น้อง ร้องไห้แกปลายหน้าครับตอนนี้คนฟังอยู่7 คนเลยครับ ได้7 วิวแล้วเอาถึงไหนนั่งคนเห็นไหมไหนนั่งนี่แกเป็นน้องเห็นโล่โล่ใส่เล็กดัดควันหน้าข้าวนี้ บ้านอยู่ในบ้านโน้นข้างราชภัฏยังเรียนอยู่ไหมตอนนี้ศึกษาปริญญาโท ได้กี่เดือนแล้วได้5 เดือนแล้วแขวแก้ว สู้เลยเดี๋ยวจบ ว่าโกรธซี่โกรธฮกในบรรดาผมไม่พี่น้องฟังไอ้นี่ที่ละปาโบราณเขาเรียกว่าโกรธของเพลงบอกเหมือนอาจารย์นะโกรธที่โกรธฮกนี้ของเพลงบอกแต่ว่าทวดเย้ยหนูรามาว่า แล้วถึงนั่งกับเราว่าได้เอา โมงกิ้งคลิปก็ลุก โอ้แล้วโกนจะลาแล้วผมจะว่าโกนสี
ก่อนจะลาแล้วผมจะว่าก่อนที่
ก็เวลา อีกเสียนาทีก็นะครับนะ
ว่าเวลาอีก4 นาที
จะไว้พอน้องพี่เจ้าตามนี้นะที่มา
ว่าน้องพี่จะตามนี้ที่มา
แล้วก็ให้ใครตุกตันมีแต่ความสุขค่า
ว่าใครทุกข์มีแต่ความสุขค่า
แล้วพี่น้องที่มาให้อยู่รอดปลอดภัย
ว่าตีมาอยู่รถปลอดภัย
พอว่ารางวัลเปียวนู
เปียวนู
และรางวัลนูจะครูไว้
ว่า ไงของเปียวนูนูรางวัลจะกลัว
รางวัลเปียวนูแล้วส่งจากครูไว้
ว่าเปียวนูตรงมาจากกลัว
ผมขอบอกขอบใจในวันไปวันมานะครูนะ
ว่า ใจ ตั้งวันไปวันมา
เพราะว่าเพลงบอกของครูต่อครูนะมาแล้วแหละ
ครูก็และครูก็กลัวแล้ว
ครูบุญส่งกามาให้รางวัล100
ตามมา รางวัล 100
และผมมีกิจจะน้อยเพราะครูเป็นคนใจร้อยนะครูนะ
ว่าจะใจเพราะครูก็คนใจร้อน
รางวัล100ครูตาย้อยให้มา
ว่า100ครูจะย้อยให้มา
แล้วรางวัลหนึ่งแดงที่ครูแย่งมา
ว่าหนึ่งแดงที่ครูแย่งมา
สภาวัฒนธรรมก็มารางวัลอีกใบ
ว่าก็มารางวัลอีกใบ
สภาพุลปิลแล้วพอแกปิลมาใส่แล้วนะ
ว่าปุลปิลปอกาปิลมาเลย
เพียวไว้โจกเฉยให้โชคดีโชคดี
ว่าโจกใจ โจกดีโจกดี
ให้ถึงอากาศให้เป็นมหาเศรษฐีนะพ่อนะ
อัค ราเป็น
มาเศรษฐี
แล้วก็ให้โชคดีเพราะกลุ่มโบยกันไป
ว่าโชคดีให้คุมโปยกันโปย
ในน้องด้วยตีมองให้ดังคล่องแล้วกูจะย่อล่วงตองขึ้นไหม
ว่าน้องเอ้ยว่าดังตรงแล้วโยล่วงตองขึ้นไหม
แต่ตีมองดังกล้องย่อล่วงตองขึ้นไหม
ว่าดังตรงโยล่วงตองขึ้นไหม
คนนี้มีน้ำใจจากวัดบางใบไม้
ว่าน้ำใจมาจากวัดบางใบไม้
แล้วกับเสียงสนอนี่ออกต่างเครื่องใหญ่
ระนอออกจากต่างเครื่องใหญ่
รางวัลมากมายให้มาตั้งอร่อย
ว่ามากมายให้มาตั้งอร่อย
แล้วรางวัลใจคิดแล้วไม่ใช่จะนิดน้อย
ว่าใจคิดและใจจะนิดน้อย
รางวัลอร่อยทานลอยมา
ว่าโรยนูตาลจะลอยมา
และท่านเป็นพระดีไรทำนี่หนุ่ยนะ
ปลาดีไรตำนี้หน่อยนะ
มึงตามแหลตาว่าโตเลยแกอยากมึงแล้วนี่
และโตโดยที่รัก
ตลาดบางใบไม้เพียวเคยได้ไปคาบอยู่บ้างแล้ว
ใบไม้เพียวเคยได้ไปครับ
ล่วงต้องแกเคยรับไม่พ้มไปกับโช
ว่าเคยรับไอ้ผมไปกับโช
แม่ข้าเขาเคยใกล้แหละนั่งก็ได้โอ้กันแล้ว
ว่าเคยใกล้และนั่งก็ได้
เคยตีรับกับโชว์แบบศิลป์โบราณ
ว่ากับโชว์กับแบบสิ้นโบราณ
แล้วการให้ได้ยินอาจารย์เทพศิลจารย์
ให้ได้ยินก็อาจารย์เทพศิลจารย์
นี่แหละพอเจ้างานตีตานได้โตมา
พอเจ้างานตีตานได้โตมา
แล้วอาจารย์แกบอกไม่ลอก ใส่ลาอาจารย์แกไม่ลอก
ไม่ลอก
อาจารย์แกบอกเล่นลาวนะ
ว่าน้องเอ้ยแต่ไม่ลอกว่าอาจารย์มาเล่นกับเรานะ
รางวัลที่มานี่แหละก้องปีเอว
ว่าที่มาเนื้อและกองปีเอว
แล้วใจนั่งจะว่าผมจะมาแซวแล้วนะ
จะว่าและนั่งจะมาเซว
แต่รางวัลปีเอวก็คนรวยสวยนี่
ว่าปีเอวและคนรวยสวยดี
แล้วตาแรงไม่แตกเหมือนดาราจอมเจ็ดสีนะน้อง
ว่าไม่เจ็ดเหมือนดาราจอมเจ็ดสี
ผิวก้าวดีตามีน้ำใจ
ว่ นดี ท่านก็มีน้ำใจ
ให้ว่ากลอนสีปาที่พลัดพราก หยิบเอากลอนหกแล้วยกมาใส่
หยิบเอากลอนหกยกขึ้นมาใส่ จะหยิบเอากลอนหกยกขึ้นมาใส่
แล้วผมไม่ว่าให้นั่นแล้วรำคาญละใจ จะอวยพรมิตรใหม่ขอให้โชคดี
อวยพรมิตรใหม่ขอให้โชคดี ให้โชคดีท่านเอ้ย ขอให้โชคดี
ผมตีคำมาพองแล้วร้องคำรับ จะเปลี่ยนกลอนสลับแล้วกลับแล้วพอตี
เปลี่ยนกลอนสลับกลับแล้วพอตี และเปลี่ยนกลอนสลับกลับแล้วพอตี
แล้วให้พี่น้องทั้งสิ้นแล้วร่วมยินดี แล้วหมดวาลีเบลก็กล่าว โอ้แล้วกับหนุ่มสาวผู้ที่มา โอ้แล้วหมดวาลีเบลก็กล่าว แล้วกับหนุ่มสาวผู้ที่มา ครับ ผิดพลาดประการใดกับกระผมหนูเพียว สวัสดิ์ศิลป์ ศิลปินจากอำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอกล่าวไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม